สวัสดีค่ะ รายการหวานหมูบายหมูหวานวันนี้นะคะ หมูหวานพามาที่ถนนสุขุมวิท ยี่สิบหก ค่ะ มาอยู่ที่ร้าน Patio at ยี่สิบหก นะคะ โอ้โห แขกรับเชิญของหมูหวานในวันนี้นะคะ เธอเป็นทายาทของ เอส แอนด์ พี ค่ะ ส่วนจะเป็นใครนั้นนะคะ เดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงหมูหวานชวนคุยนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยหมูหวานว่าจะพาไปชิมอาหารอร่อยๆที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งค่ะ ไปกันเลยนะคะ ช่วงหมูหวานชวนชิมค่ะ ตอนนี้หมูหวานอยู่ที่เกาะยอนะคะ ณ ร้านศิรดา แล้วก็อยู่กับน้องพิมพ์นะคะ มีชื่อว่ากัญญากรน้อยสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น้องพิมพ์คะ ศิรดาแปลว่าอะไรคะ
ศิรดาเหรอคะเป็นเป็นชื่อของน้องอะค่ะแปลว่ายอดหญิง
อือฮึ อ๋อ
ค่ะ
แล้วศิรดานี่เปิดมานานหรือยังอะคะ
ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วอะค่ะประมาณสิบห้าปี
อือฮึ อืม หลายคนก็คิดว่าเกาะยอเนี่ยอยู่ที่ไหนขณะนี้เนี่ยกำลังดูอยู่เนี่ย
เกาะยอก็อยู่เอ่อข้ามสะพานตินนะคะสะพานตินสุรานนท์ใกล้ๆกับสวนป่าเปรม
อืม อือฮึ อ่าฮะ
ค่ะก็เดินทางอ่าถนนเส้นสงขลาระโนดค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาที่นี่นะคะร้านเนี่ยก็อยู่มีบรรยากาศทั้งแบบว่าในเรือนแห่งนี้แล้วก็ฉีกออกไปด้านล่างนะคะติดกับน้ำเลยนะคะสัมผัสกับทะเลสาบสงขลา
ใช่ค่ะ ด้านล่าง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบใกล้ชิดสนิทสนม ส่วนมากอาหารที่นี่เนี่ยจะเป็นอาหารแนวอาหารทะเล
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นค่ะเป็นซีฟู้ดเป็นอาหารทะเล
อือหือ ค่ะ แล้วอะไรที่น้องพิมพ์อยากจะแนะนำคะ
ก็วันนี้เหรอคะก็จะมียำศิลดาก็ก็จะเป็นพวกอ่าของทานเล่นนะคะจะเป็นพวก
อือหือ
อ่ากระเพาะปลากุ้งแก้วเม็ดมะม่วงแล้วก็จะมีพวกสมุนไพรใส่ก็จะเป็นพวกตะไคร้ซอย
อืม
หอมซอยใบมะกรูดซอยพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อ ออกแนวคล้ายๆยำสามกรอบ
คล้ายๆค่ะกุ้งแก้วกุ้งเสียบค่ะ
มีกุ้งเสียบด้วยใช่ไหมเนี่ย กุ้งแก้วนะคะ ก็รับรองว่าถ้ามาที่นี่ต้องไม่พลาดยำศิรดา
ใช่ค่ะ
นะคะ รสชาติเนี่ยจัดไม่จัดเนี่ยก็บอกได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อือฮึแล้วก็ถ้ามาภาคใต้นะคะ สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือใบเหลียงใช่ไหม
ค่ะเป็นเป็นผักพื้นเมืองค่ะจะมีทานเฉพาะทางใต้
อือฮึ อืมอืมแล้วมีเป็นฤดูกาลหรือเปล่าว่าหน้าไหนมีหน้าไหนไม่มี
ก็ ค่ะมีมีตลอดนะคะแต่ว่าถ้าอากาศแล้งอะไรเงี้ยค่ะคือยอดเขาจะไม่ค่อยแตกเขาจะแตกประมาณสามสี่วันเขาก็แตก
อ่าอ่าอ่า อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้นะคะ
ออกมาได้ทานค่ะ
ก็คือถ้ายอดไม่แตกเนี่ยก็จะมีแต่ใบแก่ๆใช่ไหม
ใช่ค่ะใบแก่ๆ
<laughs> ก็มีเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะแก่ๆเคี้ยวไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะเคี้ยวไม่ค่อยได้ค่ะ
นะคะ แล้วช่วงนี้เป็นช่วงแก่หรือช่วงอ่อนนะ
อ่อนค่ะ ช่วงนี้อ่อนค่ะ ฝนตกบ่อย
อ๋อกำลังเคี้ยวสบายเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบอะไรอ่อนๆหญ้าอ่อนอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะ ประมาณนั้น
<laughs> นะคะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็เป็นปลาทอดขมิ้น
ใช่ค่ะปลาปลาทราย
แต่ว่าอันนี้จะใช้ปลาทราย
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นปลากระบอกก็อร่อยค่ะปลากระบอกก็จะเป็นปลากระบอกในทะเลสาบ
อือฮึ อือฮึ อืมเรียกได้ว่าอยู่ใกล้ตรงนี้เองนะคะ คือจับขึ้นมาปุ๊บก็เอามาใส่จานเลยสดใหม่
ใช่ ค่ะ ค่ะถ้า ถ้าเป็นปลากระบอกนี่รสชาติจะค่อนข้างดีค่ะ ถ้าปลากระบอกทะเลสาบ
แล้วถ้าเป็นปลาทรายนี่ก็จะ
ปลาทรายจะมีแต่ใน ในทะเลสาบเนี่ย
อืม แล้วก็มีอะไรนะ ส่วนมากเราจะทานปูผัดผงกะหรี่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะแต่ว่าวันนี้เป็นกุ้ง
แต่ว่า กุ้งผัดผงกะหรี่ที่นี่ก็ขึ้นชื่อ
ค่ะกุ้งผัดผงกะหรี่ ค่ะ
อือฮึแต่ว่าบางทีถ้าปูเนี่ยทานยากนะขี้เกียจแกะอะไรเงี้ยก็เป็นกุ้งก็ดีเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็อะไรต้มยำ
ค่ะแต่ว่าบางคนก็เปลี่ยนเป็นกุ้ง ค่ะ ค่ะ ต้มยำ
ไหนๆก็อยู่ใกล้ทะเลต้องต้มยำทะเล
ต้มยำทะเลค่ะ
นะคะ ทะเลที่นี่มีอะไรบ้างคะ
ก็จะเป็นกุ้ง เป็นปลาหมึก เป็น อ่า ปลากะพง
อือฮึ
ค่ะ แล้วก็ปู เป็นปูม้า
อืมค่ะ รสชาติก็จัดจ้านเป็นต้มน้ำต้มยำน้ำข้น
ใช่
อ่าและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่พลาดไม่ได้เลยนักท่องเที่ยวนี่ก็ชอบมากเลยเขาเรียกว่าห่อหมก
ค่ะ ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนค่ะ
ทะเลมะพร้าวอ่อนนะคะ ซึ่งเป็นห่อหมกทะเลที่เสิร์ฟมาในลูกมะพร้าว
ใช่ค่ะ
นะ
ส่วนใหญ่จะเป็น อ่า ชาวต่างชาติที่ค่อนข้างชอบ
แล้วก็อ่ะอีกอันนึงก็คือปลาหมึกไข่นึ่งมะนาวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าใครที่ชอบรสแซ่บเนี่ยที่นี่มีครบเลย
ใช่ค่ะ
นะ อันนี้เรียกได้ว่าถ้ายกมาทั้งร้านเนี่ยก็คงไม่ไหวนะ
ค่ะ
เออก็ตัวอย่างเพียงเท่านี้
ค่ะ
อืมก็แล้วกัน น้องพิมพ์มีอะไรจะแนะนำอีกไหมคะ
ก็ถ้ามาที่ร้านก็อยากให้ลองทานเป็น เป็นกุ้งศิลดานะคะ แล้วก็เป็น
อือฮึ
อ่า แกงไตปลาที่นี่ก็อร่อยค่ะ
อืม
แล้วก็จะเป็น อ่า ปลากะพงทอดน้ำปลาอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่ ที่ขึ้นชื่อที่นี่นะคะ
อืม
ปลากะพงนี่จะเป็นปลากะพงในทะเลสาบ
อือฮึ
จะสด จะไม่เหม็นสาบค่ะ
อืม อืมแล้วอาหารพื้นเมืองที่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างปะ
ก็จะเป็นพวกผัดสะตออะค่ะเพราะว่ามาที่ร้านก็มีผัดสะตอ
อือฮึ
จะเป็นกุ้งนี่แหละค่ะ ผัดสะตอ ผัดกะปิ
อือฮึอือฮึ
หรือว่าจะเป็นชอบรสเผ็ดก็จะเป็นผัดเครื่องแกง ผัดเผ็ดสะตอ อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมอย่างร้านศิลดาเนี่ยพี่หมูหวานว่าน่าจะมีคนดังๆแวะมาทานบ่อยๆนะมีปะ
อืม ก็มีนะคะ พี่ พี่เอกชัยเอกชัย
อ๋อ
ศรีวิชัย ก็มาทานบ่อย
เออเท่าที่พี่ไปสำรวจมานะทั่วภาคใต้เลยพี่เอกชัยจะไปทานทุกร้านเลย <laughs> ตกลงพี่เขาเนี่ยทานเก่งมากเลยนะ
ก็ ถ้าเห็นแกผ่านแกก็แวะนะคะค่ะ
อือฮึแล้วเมนูไหนที่เขาชอบ
อย่าง เอ่อ แกก็ทานเนี่ยค่ะ พวกยำศิลดา พวกเนี้ยค่ะ ใบเหลียง
อือฮึ
ต้มยำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่แกมา
อ่า นอกจากพี่เอกชัยมีคนอื่นอีกป่ะ
ก็อย่างตุ๊กกี้ก็มา สอง ครั้งแล้ว
อืมตุ๊กกี้ก็มาสองครั้งแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็ดาราหลายท่านน่ะค่ะที่เคยผ่านๆ
อ่าแล้วผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นักการเมืองอะไรงี้ไหมไหม
ก็แวะ ก็ที่ ที่มาก็มีท่านบรรหาร เคยเคยแวะทาน
อ๋
ก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงต่าง
อือฮึท่านบรรหารทานอะไร
ๆท่านบรรหารวันนั้นท่านมาท่านทานหัวปลาต้มเผือกอีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อเหมือนกันเพราะว่าท่านทานเผ็ดไม่ได้
อ๋อที่ อืมอืมเพราะว่าเมนูนี้คุณหมึกแดงเขาแนะนำไว้หัวปลาต้มเผือกอะไรอย่างงี้นะคะ
ใช่ค่ะคุณหมึกแดงแนะนำค่ะ ปลาต้มเผือกกับกุ้งศิลดาที่ท่านทานวันนั้น
อืมค่ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมมา ที่สงขลานะคะก็ไม่ควรจะพลาดร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ศิรดา
ศิลดาเกาะยอ
เปิดทุกวันหรือเปล่าคะ
เปิดทุกวันค่ะ
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
อ่าสิบโมงครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งค่ะ
อืมไม่มีวันหยุดเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ขยันเนาะ
ค่ะ <laughs> เทศกาลก็ไม่หยุดค่ะ
<laughs> โอ้โห ขยันจริงๆนะคะเรียกได้ว่าใครที่อยากจะมาชิมเนี่ยไม่ต้องโทรมาจองก็มาได้เลย อืมเพราะว่าร้านไม่มีวันปิดอยู่แล้ว
ได้ค่ะ ค่ะ
อ่า
นอกจากโต๊ะเต็ม
นอกจากโต๊ะเต็มงั้นก็ต้องโทรสิไม่งั้นจองที่ตรงริมน้ำไม่ได้
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
อ่าเอาละค่ะถ้ายังไงพี่หมูหวานจะแวะมาบ่อยๆนะคะ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณน้องพิมพ์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
หลังจากชิมอาหารอร่อยๆกันแล้วนะคะอย่าลืมไปพบกับช่วงต่อไปนะคะช่วงหมูหวานชวนคุยแล้วก็หมูหวานชวนคุกไปกันได้เลยค่ะ หมูหวานชวนคุยวันนี้นะคะ แขกรับเชิญของหมูหวานค่ะ คุณแพนพิมอาภาไรวาเหตกูล สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่บัว
ทำไมนามสกุลของคุณยาวขนาดนั้นล่ะคะ
ก็เอ่อนามสกุลเดิมก็ไรวา แต่ว่าแต่งงานเนี่ยก็เหตระกูล
อืม อ๋อก็เลยเลือกไม่ได้
ค่ะ
อยากเก็บเอาไว้ทั้งสองตระกูล
ค่ะแต่จริงๆก็คือพิมพาเหตระกูล
<laughs> นะคะ อ่ะ แล้วคุณพิมอาภาไรวา เป็น เป็นบุตรสาวของใครนะคะ
<laughs> อ่าคุณขจรเดชพันธิพาไรวาค่ะ
อืม
ค่ะ
มีพี่น้องกี่คน
อ่ามีพี่น้องหนึ่งคนค่ะเป็นน้องสาว
<laughs> นึกว่ามีพี่น้องน้องหนึ่งคนคือตัวเองคนเดียว <laughs> คุณแพนนะคะ
อ๋อมีน้องหนึ่งคน <laughs> มีน้องหนึ่งคน ค่ะ
ได้ข่าวว่าจากเมืองไทยเนี่ยไปเรียนอยู่เมืองนอกหลายปีเลยทีเดียว
ค่ะก็ตั้งแต่เด็กค่ะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
เอ่อสิบสิบขวบสิบสิบเอ็ดขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิบเอ็ด ขวบเลย
ค่ะ
เพราะอะไรตอนนั้นเขาถึงได้ให้ลูกสาวที่น่ารักเนี่ยจากเมืองไทยไปอยู่ถึงเมืองนอก
ก็อยากไปเองด้วยเด็กๆอะค่ะ
อืม
คิดว่านะคะเห็นคุณแม่บอก
<laughs> คิดว่า
<laughs> ต้องนั่งคิดกลับไปแต่ทีนี้ก็เอ่อพอไปแล้วเนี่ยก็ไม่อยากอยู่
อ่าฮะ อือฮึ
แล้วก็คุณแม่ก็เลยส่งน้องตามไปด้วย
ตอนนั้นไปอยู่ที่เมืองอะไรนะ
เอ่อเอสเซ็กซ์อะค่ะ
อืม
แชมสเวิร์ธเอสเซ็กซ์ที่ที่ที่อังกฤษ
อือฮึ
ค่ะ
พอไปอยู่แล้วมันรู้สึกยังไง ถึงได้รู้สึกว่าอยากกลับมา
ก็เศร้า ก็คือเป็นโรงโรงเรียนเป็นแบบมันกว้างมากใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนแบบมีแต่มีแต่พืชผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> มีแต่พืชผัก
มันโล่งใช่มันเหงาอะค่ะเงียบ
อ่าฮะ ก็คือเป็นเด็กที่หลงแสงสีนั่นเอง พอไปอยู่เมืองเงียบๆก็เลยเหงา
ไม่หรอกมั้งคะเพราะสิบสองคงยัง <laughs> ยังไม่ได้ไปไหน
<laughs> อ่าฮะ
<coughs> อ่าทีนี้ก็คุณแม่ส่งน้องตามไปแล้วก็
อืม
น้องก็ไม่อยากอยู่เหมือนกันก็คือเศร้าแต่ตอนไปพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลยแล้วตื่นมาวันหนึ่งก็พูดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> เอาละสิ อือฮึ อ่า ทำไมเป็นอย่างนั้น
ไม่ทราบเหมือนกันในความจำของเรานะคะ
อ่า
แล้วก็เอ่อเสร็จแล้วพอน้องไปไม่อยากอยู่คุณแม่ก็เลยตามไปก็ไปซื้อบ้านอยู่หน้าโรงเรียน
อืม อืม <chuckles>
กับคุณพ่อแล้วก็คุณพ่อก็คือทำ เอส แอนด์ พี ใช่ไหมคะก็
อ่าฮะ
ก็ไปกับ
อ่า อ่า
ก็ทำงานแล้วคุณแม่ก็คืออยู่ที่บ้านแล้วก็ไปรับไปส่งลูกนะคะทุกเช้าอยู่หน้าโรงเรียนเลย
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วเวลาไปโรงเรียนนี่ใครไปส่งอะ
ค่ะ เออคุณแม่
ก็ขับรถไปส่ง
ก็แล้วแต่ค่ะถ้าตอนคุณพ่ออยู่ก็ก็ไปส่งขับรถไปใช่ค่ะ
ต้องขับรถไปส่งทุกวันไปรับ
ไปรับไปส่งเป็นแบบ day girl
อืม
ค่ะ
แล้วเริ่มเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ก็สักพักหนึ่งก็ไม่อยากอยู่บ้านแล้วอยากอยู่โรงเรียน
อ่า
<laughs> ก็ก็คือเสร็จแล้วก็ย้ายโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
ไปอยู่ในเอ่อใกล้ๆลอนดอน
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ คราวนี้คุณแม่ก็เลยไปซื้อบ้าน ในลอนดอน
<chuckles> คุณแม่ตามไปซื้อบ้านทุกที่แล้วบ้านเก่าทำยังไง
ใช่ ก็ขายค่ะ
ขายไป
ใช่
ตามไปซื้อบ้านที่ใกล้กับลอนดอน
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็เออบ้านอยู่ในลอนดอนเลย
บ้านอยู่ในลอนดอนเลย
ค่ะอยู่อยู่พัทนีย์แล้วก็เปิดร้านพัทรา ที่อังกฤษ
อืม
จะได้มีอะไรทำไหมคะไม่งั้นก็ไปดูลูกแล้วไม่มีอะไรทำ
อ๋อ ก็วิญญาณของการทำอาหารเนี่ยยังอยู่นะ
ค่ะ
ไม่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องถามเลยว่าไปอยู่เมืองนอกเนี่ย คงไม่อดอยากอาหารไทยแน่นอน
ก็ มีมีตลอด
อืม แล้วตอนนั้นทำไมถึงอยากจะไปเรียนที่อังกฤษ
ก็อืมจำไม่ได้อะค่ะ
เพราะบางคนก็ไปเรียนที่อเมริกา บางคนก็จะไปเรียนที่ออสเตรเลียอะไรอย่างงี้
คุณแม่เลือก คุณแม่คงเลือกให้อะค่ะ
อืม แล้วในที่สุดเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยจนจบ
ค่ะก็คือเรียนจบเอ่อที่นู่นเลยแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับมาเมืองไทย
อะฮะ ค่ะ
ค่ะ
จบเรียนด้านไหนมา
จิตวิทยา
จิตวิทยา
ใช่
อืมทำไมถึงเลือก <laughs> กำลังจะถามเลยทีเดียว
แต่อย่าถามนะเพราะว่า <laughs> ก็จริงๆเรียน business
ค่ะ
กับ Spanish ค่ะ
อือฮึ
แล้วทีนี้ก็จะต้องไปสเปนปีสุดท้ายก็เออขี้เกียจแล้วก็ไม่อยากไปไปสเปนอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ชอบ business ด้วยเพราะว่าจริงๆต้องเรียนเนี่ยเพราะว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องกลับมาช่วยธุรกิจที่บ้านอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ทีนี้
อือฮึ
ก็เรียนไปมาก็คือไม่ใช่ตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ชอบสังเกตคนอยู่แล้ว
อืม อือฮึ
เอ่อคนก็เลยแนะนำให้ ไปเรียนจิตวิทยาอะไรเงี้ยก็คือย้ายไปแล้วก็คือก็เรียนจิตวิทยาแล้วก็กลับมาทำงานที่
อืม
Ernst and Young นะคะเป็น เอช อาร์ Consultant นะคะ
อือฮึ
ค่ะ
ยังไม่มาทำธุรกิจด้านอาหารเสียทีเดียว
ไม่เลยค่ะเพราะว่าอยากจะได้ทำอะไรที่ตัวเองเหมือนได้เรียนมาด้วย
อืม เรีย ทำอยู่นานไหมคะ?
ก็ก็คือ เข้าไปทำตรงนั้นแล้วก็ สักปีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไปทำ Unocal
อือฮึ
บริษัทน้ำมันนะคะซึ่งตอนนี้รู้สึกเป็นเชฟรอนหรือเปล่า
อืม อือฮึ
แล้วก็แล้วเสร็จแล้วก็ไปทำ เอ่อ อะไรอยู่แป๊บหนึ่งจำชื่อบริษัทไม่ได้แล้วมันนาน
<chuckles> แต่ว่าลักษณะของงานก็คือได้ใช้วิชาที่เราเรียนมาจิตวิทวิทยาใช่ไหม?
<laughs> ก็คือเป็น ใช่ใช่ค่ะ ค่ะหมายถึงว่าเลือกคนแล้วก็ทำ test อะไรอย่างเงี้ยค่ะวิเคราะห์คนอะไรเงี้ยว่าเขาจะทำงานได้ไหมในใน role ของเขาอะไรเงี้ย
อือฮึ ค่ะ อืม อือฮึ ก็แสดงว่าเราชอบในแนวนี้
ค่ะก็ประมาณ
เราสามารถเรียนได้จนจบอย่างมีความสุข
อืมค่ะ
แล้วก็ทำงาน อือฮึ แล้วร้านอาหาร Patio at twenty-six นี่มายังไง?
ก็คือเดิมทีแล้วคุณอาทำ Patio อยู่อะค่ะที่มีอยู่หลายสาขาแต่ตอนนี้เนี่ยมาอยู่ที่นี่สาขาเดียว
อือฮึ ค่ะ อืม
ก็คือเราก็แค่ว่า เอ่อเรียนจบมาแล้วก็เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วเนี่ย
อือฮึ
ก็เลย ขอลองที่จะเข้ามาช่วย
อืม
ค่ะแล้วพอเขาเข้ามาช่วยก็เหมือนกันก็ทำไปเลยเลยทำเลย
เรียกได้ว่าอาหารมันอยู่ในสายเลือดนะคะ
<chuckles> ค่ะ
แล้วมาช่วยได้กี่ปีแล้วคะ
นี่เอ่ออันนี้เพิ่งทำอะค่ะไม่ถึงปีอะค่ะ
อือฮึ
ค่ะ
ค่ะ แล้วมีการหลักการบริหารยังไงสำหรับพอมาตกอยู่ในมือของคุณแพนเนี่ย
ก็ทำแบบเป็นกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้มันแบบให้ร้านดูดู
อือฮึ
<tsk> เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ดูหรูตามตามภาพลักษณ์
อือฮึ
ของร้านมันจะดูหรูใช่ไหมคะแต่ว่าทีนี้เนี่ย
อือฮึ
<coughs> ก็จะทำให้คนที่เข้ามาไม่รู้สึกเกรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึก็เป็น concept ของร้านที่แบบดูหรูแต่ว่ามีความเป็นกันเอง
ใช
แล้วอาหารเนี่ยเป็นแนวไหนต่างจาก
่
เอส แอนด์ พี อะไรอย่างงี้
ก็
หรือเปล่า
ต่างค่ะต่างตรงที่เอ่อ เอส พี ก็จะเป็นอาหารฝรั่งง่ายง่ายๆอันนี้ก็อาจจะมีเป็นสไตล์แบบ homemade อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือ
อือฮึ
ส่วนมากอาหารก็จะมาจากที่เราไปเที่ยวหรือว่าอะไรอย่างนี้มา
อือฮึไปเที่ยวที่ไหน
ก็ก็แล้วแต่ค่ะอย่างอย่างไปสเปนอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีตัว
อือฮึ
truffle fries ที่มี chorizo อะค่ะ
อือฮึ
เอ่ออันนี้เพื่อนพาไปทานก็ชอบก็เลยเอามาดัดแปลงนิดนึงคืออาหารต้องดัดแปลงนิดนึงสำหรับคนไทยด้วยอะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึ
ก็มี
ค่ะแล้วก็ได้ข่าวว่าวันนี้เนี่ยคุณแพนเนี่ยจะลงไม้ลงมือทำอาหารให้พี่หมูหวานชิมด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
จะทำอะไรคะ
เอ่อคาโบนาร่าค่ะ
คาโบนาร่า
ซึ่งอาจจะดู basic มากแต่ว่าเราก็ใช้ ingredient ที่ดีอะค่ะ
เช่น
เอ่อก็ใช้ guanciale ซึ่งเป็นเอ่อเป็นแฮมที่เขาใช้สำหรับ authentic recipe อะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ใช้เอ่อชีสเป็น Pecorino Romano อะค่ะ
อือหือทุกอย่างพิเศษตรงนี้ซึ่งไม่เหมือนกับคาโบนาร่าทั่วไป
ก็ร้านอื่นก็คงทำแต่มันก็แล้วแต่ว่าเราเราเราปรุงยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อืมแล้วปกติเนี่ยคุณแพนทำกับข้าวเก่งไหม
ก็พอทำได้
นี่ถล่มตัวอีกแล้ว
<laughs> ต้องถามคนที่ทำให้ทาน
น่าใครทำให้ทาน
<laughs> ก็ทำให้คุณพ่อคุณแม่สามีอะไรอย่างเงี้ยทานเพื่อนค่ะ
อืมคุณแพนแต่งงานนานยัง
เจ็ดปีค่ะ
เจ็ดปี
ค่ะ
แล้วเมนูที่สามีชอบคืออะไร
เขาทานทุกอย่างอะค่ะเนื้อ <chuckles> เนื้ออบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อส่วนมากจะเป็นเป็นเมนูเนื้อใช่ไหม
อือค่ะ
ที่เป็นฝีมือเราด้วย
ก็เขาทานได้ทุกอย่าง <laughs>
นี่นะคะแล้ววันนี้เนี่ยหมูหวานก็จะมาพิสูจน์ฝีมือของคุณแพนนะคะว่าทำได้ทุกอย่างจริงหรือเปล่าแล้วก็อร่อยไหมนะคะเดี๋ยวไปพบกันในช่วงหมูหวานชวนคุกได้เลยนะคะไปกันเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้โห เข้าครัวไปผัดชงแช้งแป๊บเดียว ก็ออกมาเป็นคาโบนาร่าสไตล์ของคุณแพนนะคะ
ค่ะ
บอกว่าอะไรนะ แฮมเนี่ยพิเศษมากๆเลยใช่ไหม
ค่ะก็คือมาจากอิตาลีค่ะที่ที่ที่เรียกว่ากวนเชียเล่
อืม ถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาชิมจานนี้เนี่ย มาได้ไหม
ได้ค่ะแต่ไม่ใช่แผ่นผัดนะ
ได้ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่แพนผัด
<laughs> แต่รสรสรสชาติเหมือนกัน <laughs> อาจจะอร่อยกว่า
อ่า เพราะว่าบอกสูตรทางเชฟไปแล้ว คือ คืออันไหนอร่อยกว่าคะ
เชฟ
<laughs> ซะอย่างนั้นไปนะคะ ไม่ได้ละ เดี๋ยวหมูหวานจะต้องพิสูจน์นิดนึงนะคะ แล้วสมมุติว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะมาชิมอาหารต่างๆเนี่ยที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ค่ะก็มีเอ่อทุกวันเอ่อศุกร์อะนะคะจะมีซีฟู้ดเข้าก็เราก็จะมี
อือฮึ
fin de clair oyster บ้าง razor clam บ้าง
อือฮึ
ก็จะยาวๆอะนะคะแล้วก็จะมีพวก
อือฮึ
mussels พวกอะไรเงี้ยค่ะแล้วว่าแต่ว่าตอนนั้น season อะไรของอะไร
อืม ถ้าสมมุติว่ามาช่วงนี้ล่ะมีอะไร
เอ่อช่วงนี้ก็จะมี razor clam ตอนเนี้ยแล้วก็มีมี
อือฮึ
oyster ค่ะ
อืม เอามาทำเป็นเมนูอะไรบ้างอะ
ก็ fresh นะคะ oysters นะคะ แล้วก็ razor clams ก็เป็น white wine sauce นะคะ ก็จะ
อืม
เอ่อบีบมะนาวนิดนึงเปรี้ยวๆจะเข้มข้นค่ะ
อืม ค่ะ แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ย คุณแพนเนี่ยมีงานอะไรบ้างอะคะ ที่รับผิดชอบอยู่
ก็ทำที่นี่อะนะคะเป็นหลักแล้วก็ทำเค้กด้วยเป็นหลักเหมือนกัน <laughs> เป็นหลักสองอัน
<laughs> อ่าฮะ
ก็คือทำทำเอ่อเค้กที่ไม่มีนมไม่มีเนยไม่มีไข่
อือหือ
สำหรับคนที่แพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อยู่ที่ไหนอะคะ
เอ่อต้องโทรสั่งเท่านั้นค่ะ
อือฮึ เบอร์อะไรอะคะ
ก็ เบอร์เบอร์ส่วนตัว
เบอร์ส่วนตัว
<laughs> ศูนย์แปดห้าหนึ่งสองหนึ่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 งสองค่ะ
ค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะชิมเค้กไม่มีนมไม่มีเนยไม่มีไข่นะคะ แล้วจะเป็นเค้กได้ยังไง <laughs> ก็ลองโทรสั่งดูก็ได้นะคะเอาละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าจะมาชิมอาหารที่ Patio at
อืม
twenty-six
ค่ะ
เปิดทุกวันใช่ไหมคะ
เปิดทุกวันค่ะเอ่อแต่จะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิดทั้งวันแต่จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยคือจะจะเบรกตอนบ่าย
อือฮึ อ๋อ จะมีสองช่วง
ค่ะสิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง
ถึงบ่ายสามค่ะ
บ่ายสามเลย แล้วก็อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็อีกทีห้าโมงถึง
ห้าโมง
สี่ทุ่มแต่ว่าบางบางทีคนก็นั่ง
ถึงตีสอง
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
อ๋อไม่ถึง <laughs> นะคะ
เด็กไม่อยากอยู่นาน
อ่านะคะเอาละค่ะวันนี้หมูหวานขอบคุณคุณแพนมากๆเลยนะคะขอบคุณมากค่ะเสร็จแล้วก็ขอชิมฝีมือคุณแพนนะคะแต่ว่าก่อนจะชิมนะคะสัปดาห์หน้านะคะหมูหวานจะพาไปพูดไปคุยกับใครนะคะจะพาไปชิมอะไรนะคะห้ามพลาดชมเด็ดขาดเลยนะคะติดตามได้ที่กรุงเทพธุรกิจทีวีสัปดาห์หน้าค่ะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ